สวัสดีครับ พบกับปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เรามีที่ดินสวยๆ มานำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมที่ดิน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไปนะครับ ที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าวิวสวยมากๆครับวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มองเห็นเขาใหญ่ชัดเจน มองเห็นวิวผากระดาษชัดเจนนะครับ ตัวที่ดินมีเนื้อที่ สองไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสระน้ำใสนะครับ อำเภอปากช่อง วิวที่เราเห็นนะครับ เป็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ วิวด้านหน้าคือวิวเขาใหญ่นะครับ ใกล้ๆกันกับที่ดินแปลงนี้มีพูลวิลล่าอยู่หนึ่งหลังนะครับ ทำให้ตัวที่ดินเองเมื่อเราสร้างบ้านก็ไม่ได้เปลี่ยวนะครับ ยังมีเพื่อนบ้าน อยู่ด้วยนะครับ ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลโดยประมาณนะครับ แปลงนี้อยู่ที่ สี่ร้อย เมตรนะครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนมากนะครับ ซึ่งก็ มีไม่กี่แปลงนะครับที่เป็นไซส์เล็กแล้วก็ขนาดกำลังพอเหมาะในการสร้างบ้านพักตากอากาศ นะครับ ตัวที่ดินหน้ากว้างประมาณสัก สามสิบหกถึงสามสิบแปด เมตรนะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสอง เมตร การเดินทางมาที่ดินนะครับ ก็สามารถใช้เส้นทางถนนธนรัตน์กมสิบห้า แยกซ้ายนะครับ เราวิ่งตรงอย่างเดียวมาประมาณสัก สิบสาม กิโลนะครับ แล้วก็ช่วง เจ็ดร้อย เมตรสุดท้ายของก่อนถึงแปลงเนี่ยเขายังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อด้อยของที่ดินแปลงนี้ เรื่องวิว เรื่องทำเล เรื่องที่ตั้งนะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่ง สวยมากๆนะครับ เรามาดูสภาพแวดล้อมนะครับ โดยรอบนะ ก็ตัวที่ดินล้อมรั้วคาวบอยไว้บางส่วนนะครับ แล้วก็สภาพภายในแปลงนะครับ ก็ยังเป็นพื้นดินเดิมนะครับ ก็อาจจะปรับแต่งพื้นที่นิดนึงเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับ อาจจะถมขึ้นมาหรือไม่ถมก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่สองไร่เปิดเสนอขายในราคาไร่ละสามล้านบาทนะครับ เรื่องราคา ก็ยังต่อรองกันได้อยู่นะครับ ถ้าชมถ้าชอบก็ยังคุยกันได้อยู่ ลูกค้าท่านใดสนใจลงพื้นที่ชมที่ดินนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทีมงานปากช่องแลนด์นะครับ เรายินดีพาชมพาทัวร์ที่ดินในโซนเขาใหญ่ นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่าง อี พี นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ